เรามันบาทเดียวเธอไม่เลี้ยวแล เรามันบาทเดียวไม่เห็นเธอต้องแค่ อะไรเรามันบาทเดียวเธอไม่สนใจ เพราะฉันมันเล็กน้อยไปหน่อย
หนุ่มคงกระพันแสงสุริยะ นักแสดงและพิธีกรมาดดีอีกคนของวงการ ที่สาวๆหลายคนหลงไหล ในสไตล์การดำเนินรายการของเขาเป็นอย่างมาก ด้วยบุคลิกที่นุ่มนวลบางครั้งก็ชวนขี้เล่นหรือจะออกแนวเซ่อๆลุยๆ
ถ้าไม่ถูกยิงตาย ก็ติดคุก
ก็ดูดีดูดีนี่แหละค่ะที่เป็นเสน่ห์ที่ทำให้หนุ่มคงกระพันเป็นที่ชื่นชอบของผู้ชม
ที่เหลือรอด บ้างก็ล้างมือจากวงการ หันไปทำอาชีพสุจริตกันหมดแล้วครับ
กี่ปีแล้วคะกับวงการบันเทิง
วงการบันเทิงก็ สิบห้า ปีในวงการบันเทิงนะครับก็เรียกว่า
ค่ะ
ชีวิตยาวนานหนุ่มคงกระพัน
ผลงานที่ประทับใจที่แจ้งเกิดพี่หนุ่ม
จริงๆแล้วพี่หนุ่มเริ่มต้นจากการ เล่นดนตรีนะร้องเพลงแต่ว่ามาน่าจะมีคนรู้จักมาจากการเล่นละครมากกว่าก็เล่นละครเนี่ยโอ้โหผลงานมากมายแต่ที่คิดว่าเป็นละครเรื่องเรื่องที่เราแบบเล่นละครยังจำได้นานที่สุดก็น่าจะเป็นอังกอร์อะไรพวกเนี้ยตะวันทอแสงก็เคยเล่นนะ
เวอร์ชันนู้น
ภาคภาคพี่โดมเนี่ยเออเวอร์ชันนู้นเนี่ยเคยเล่นเคยเล่นเคยแสดงไว้คุณกบสุวนันท์กับพี่พีท
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนั้นก็เรียกว่าคนดูเยอะมากละครเรื่องนี้ช่องเจ็ดนะครับแล้วก็เป็นละครที่ถ้าเป็นตอนนี้ก็น่าจะเป็นแรงเงาอ่ะมันเป็นแนวใหม่อะไรตอนนั้นนะครับก็สนุกสนานแล้วก็คนก็น่าจะจำเราได้จากเรื่องนั้นมากเหมือนกันว่าว่าเป็นนักแสดงเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
จะรีบไปไหน ไอ้คำปัน ไปไม่ลามาไม่ไหว้อะเสียมารยาทนะเว้ย
หัวชาติ
คราวนี้เห็นว่าเองเป็นแขก จะปล่อยไปก่อน แต่คราวหน้าเองไม่รอดแน่ อังกอร์ คือรถ
หัวหน้า
<laughs> โอ้โหเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมมาก นี่ยังระห่ำเหมือนเดิมนะโรบิน
นี่หัวหน้ารู้ได้ไงครับว่าผมเปิดการแสดงที่เนี่ย
โอ้ยของกล้วยๆแบบนี้สารวัตรเคลียร์ต้องการอะไรก็ต้องได้ทุกอย่างเลย
เอ๊ะแต่ผมได้ข่าวหัวหน้าไปรบที่อ่าวเปอร์เซียแล้วก็ไปติมอร์เลยครับ
ใช่ไม่ได้ไปรบหรอกไปสังเกตการณ์แล้วก็หาข้อมูลให้กับทางราชการเท่านั้นเอง
ไม่จริงเลยมั้งหัวหน้าเนี่ยนะไปอยู่ที่ไหนนะที่นั่นจะต้องมีเรื่องคอขาดบาดตายเสมอ
ยุคนั้นเป็นคู่จิ้นพี่หนุ่มกับเอมม่าไหม
คู่จิ้น <laughs> ก็เป็นเป็นอยู่ยุคหนึ่งนะครับเป็นอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง
เออ ค่ะ
ที่ที่เราก็มีงานแสดงด้วยกันหลายหลายเรื่องอยู่แล้วก็เป็นข่าวอะไรอย่างงี้มีหลังจากนั้นก็มีเรื่องทองอีกนะ
ค่ะ เออ
ที่แสดงของของคุณอาฉลอง
แต่ละเรื่องก็ดังด้วย
ก็ก็ดีครับดีส่วนใหญ่ละครที่เล่นก็จะเป็นแนวแอคชั่นในช่วงเวลานั้นพี่หนุ่มก็เหมือนจะเป็นนักบู๊นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกครับ
คุณลลิตาเอารถมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราแยกกันตรงนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวลิตาไปส่งยายพลอยที่บ้านดีกว่าค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณลลิตาไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมไปส่งคุณพลอยที่บ้านแล้วผมจะโทรไปหาคุณใหม่นะครับ
ฉันว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณเมาส์เขานะ ถ้าเขาคิดว่าคุณซุยจุ้ยดีอ่ะ ก็คงดี
แต่ฉันไม่ยอมเว้ย
ไม่ยอมอะไรวะ
ก็ไม่ยอมให้มาแย่งเพื่อนที่ดีของเราไปสิมันเป็นใครมาจากไหนวะอยากยุ่งก็ไปยุ่งผู้หญิงคนอื่นสิไม่ใช่มายุ่งกับคุณเมาส์ของเราอ่ะ
ไม่แต่งงานสักทีพี่หนุ่ม
เมื่อไหร่ เป็นไปงานแต่งเมื่อไหร่เป็นได้แค่แขกรับเชิญ <laughs> ก็จริงๆแล้วไม่ได้รีบหรือไม่ได้จะแบบว่าโอ้โหรอไปถึงไหนนะครับก็คิดคิดว่าถึงเวลาที่เหมาะสมความพร้อมของเรื่องของเอ่อความรู้สึกของเรากับของเอ่อของแฟนนะฮะก็คงจะลงเอยอะไรเงี้ยนะครับก็จริงๆแต่งเมื่อไหร่เนี่ยจะประกาศแล้วก็จะชักชวนกันมานะครับอย่างโจ๊กเกอร์เนี่ยเพิ่งไปงานเขาแล้วตอนนี้เขาก็โอ้โหมีข่าวดีมีน้องละใช่ไหมครับก็ยินดีเขามากเลยเห็นพี่วิลลี่อย่างเงี้ย นะฮะมีน้องวินก็พาไปนู่นไปนี่เราก็อยากมี เห็นไหมฮะ
ฉันถามว่าแล้วคุณล่ะ แกจะเอาคุณไปทิ้งไว้ที่ไหน นี่หมายความว่าแกจะทิ้งผู้หญิงที่แกคบมาสิบปีเพียงเพื่อที่จะไปหาผู้หญิงคนที่แกรู้จักไม่ถึงสองอาทิตย์อย่างนั้นเหรอ
แต่สำหรับฉันมันไม่ใช่แค่สองอาทิตย์นะวิทย์
ฉันหลีกทางให้แกเพราะฉันรู้ว่าคุณรักแก แต่ที่ฉันต้องทนเจ็บปวดอยู่อย่างเงี้ย มันเพราะใครอะ เพราะใครฮะ
เกิดอะไรขึ้น สันสนีเหรอ หนีไปอีกแล้วเหรอ นานหรือยัง ไปตามกลับมาให้ได้นะ ไม่รู้จะเข็ดสักที ถ้าตามกลับมาไม่เจอนะแกตายเร็ว
มองอนาคตวงการยังไงต่อไหม
ก็ตอนนี้ก็
เป็นพิธีกรเป็น
ครับภาพค่อนข้างชัดเจนมาในทางพิธีกรนะนะพี่หนุ่มก็ไม่ได้แสดงมาหลายปีมากแล้วนะครับก็รู้สึกว่าเราก็คงต้องปรับบทบาทตัวเองเหมือนกันพี่หนุ่มก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนจากบทบาทนักแสดงเป็นพิธีกรเลยเราก็ยังคงอยู่ในหน้าจอวงการบันเทิงนะครับพี่หนุ่มก็ยังมีให้เห็นอยู่อาทิตย์หนึ่งสองวันสามวันอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความสุขกับงานที่ทำแล้วเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมามาอยู่เบื้องหลังมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำงานในส่วนของการทำงานเบื้องหลังเป็นพิธีกรไปด้วยเดินทางอะไรเงี้ยนะดูแลคุณพ่อคุณแม่พาไปนู่นนี่เดินทางไปกับเราเงี้ยก็รู้สึกว่าชีวิตมันก็เปลี่ยนบทบาทไปนะจากแต่ก่อนนะตะเวนไปแสดงไปกองถ่ายเดี๋ยวนี้ก็มาดูแล take care ทุกๆคนนะครับไปเดินทางไปกับเราพาเราไปถึงบางอ้อนะครับก็เร็วๆนี้นะครับก็ก็คงจะเดินทางกันหนักกว่านี้แล้วก็มีมีอะไรให้ดูมากกว่านี้นะครับในช่องบางอ้อ Channel
พี่ดีใจนะ จำปาใจตรงกับพี่ ความจริงแล้ว พี่จะขอจำปามานานแล้วล่ะ แต่ว่า มันติดตรงที่ว่า พี่ยังไม่มีเงิน มันติดตรงที่ว่า จำปา กับพ่อแม่ของจำปา จะรังเกียจพี่
พวกมันกลับชาติมาเกิดเป็นคู่กันอีกอย่างนั้นน่ะ
ชีวิตคนมันเวียนว่าย ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดเป็นอะไร เราถึงอยากเป็นอมตะไงไหน อีลำเจียกมันมาหาเจ้าที่ห้อง มันชอบเจ้า เจ้าก็น่าสงเคราะห์มันซะหน่อยนะ
ตกใจหมดเลยอะคุณดมอะ
ฉันรู้นะ ว่าเธอเป็นห่วงฉัน กลัวจะเป็นลางไม่ดีใช่ไหม
ก็ลำเจียก
นอกจากผลงานการแสดงแล้วหนุ่มคงกระพันยังมีความสามารถในเรื่องของการร้องเพลง ซึ่งครั้งหนึ่งเขาก็เคยออกอัลบั้มเดี่ยวมาแล้ว ถึงแม้ว่าจะห่างหายจากไมค์ไปนาน แต่เขาก็ไม่ได้ละทิ้งเส้นทางดนตรีจนมามีอัลบั้มใหม่อีกครั้ง โดยการรวมตัวกันกับกลุ่มก๊วนเพื่อนนักฟุตบอล ซึ่งนำทีมโดยแท่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งวงพลพรรครักเอ่ยขึ้น ซึ่งก็ได้รับความนิยมระดับหนึ่ง แต่สำหรับงานที่เขาชื่นชอบที่สุด ก็เห็นจะเป็นงานพิธีกรนี่แหละค่ะที่ดูจะลงตัวและได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมาก
ไม่รู้จักนะครับเพราะเขาเป็นจอมโจรชื่อดังแห่งยุค เมื่อเข้าไปทุกคนก็ต้องอึ้งไปตามๆกันนะครับ เพราะว่าคนที่รับทำแท้งนั้นเป็นคุณยายอายุเกือบแปดสิบปี ไปติดตามกันนะครับ ว่าทำไมคุณยายถึงรับทำแท้ง และมัน อันตรายแค่ไหนครับ ผมมาที่นี่เพื่อมาตามหาคนคนหนึ่งครับ เขาเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์สำคัญนะครับ ในวันที่ตีใหญ่ถูกยิงเสียชีวิต อยู่แถวๆนี้ครับ
สุดสิบห้าปีอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะ
สิบห้าปีนะครับ ก็โอ้โห อยากจะขอบคุณเยอะมากเลยนะครับ บรรดาท่านทุกๆท่านเลย ขอบคุณพี่เต้ยอินคาก่อนนะเป็นเป็นโปรดิวเซอร์คนแรกที่ทำให้ผมเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิง ขอบคุณประชาชนทุกคนนะครับ ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามผลงานของผมมาตลอดนะครับ ก็ สิบห้า ปีก็ยังคงทำหน้าที่อยู่ แล้วก็คิดว่าจะทำต่อไปเรื่อยๆ อีก สามสิบสี่สิบ ปี ถ้าเกิดว่ายังรักและคิดถึงสายันในบทบาทนี้อยู่ <laughs> สายันละคงกระพันก็รักคงกระพันน้อยๆนะครับ แต่รักนานๆ ก็โอเคแล้วครับ ขอบคุณครับ
เรามันบาทเดียวถ้าไม่เลี้ยวแล เรามันบาทเดียวไม่เห็นเธอต้องแค่อะไรเรามันบาทเดียวถ้าไม่สนใจ เพราะฉันมันเล็กน้อยไปหน่อย